สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ทำการยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะครับผมจะสามารถตรวจสอบสิทธิ์และประกาศผลการทบทวนสิทธิ์ได้นะครับผ่านเว็บไซต์ม33เรารักกันนะครับโดยจะรับเงินรวดเดียวนะครับจำนวนเงิน 4,000 บาทนะครับผมหากท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการและก็ยืนยันตัวตนนะครับเงินจะเข้าในวันที่ 12 เมษายนนะครับ 4,000 บาทสำหรับคนที่ เข้าร่วมโครงการม33เรารักกันนะครับแล้วไม่ผ่านเกณฑ์นะครับแล้วก็เข้าร่วมในการกดทบทวนสิทธิ์นะครับผ่านเว็บไซต์ม33เรารักกันนะครับก็จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ 5 เมษายนถึงวันที่ 11 เมษายนเป็นต้นไปนะครับท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้เลยนะครับโดยกลุ่มทบทวนสิทธิ์นะครับที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www.m33raorakkan.com และเงินก็จะโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับให้กับคนที่ ผ่านการทบทวนสิทธิ์นะครับจำนวนเงิน 4,000 บาทในวันที่ 12 เมษายน 2564 นะครับผมส่วนคนไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับสำนักงานประกันสังคมนะครับจะแจ้งวิธีการรับเงินให้ทราบต่อไปนะครับผมซึ่งนะครับ มาดูไทม์ไลน์มาตรา 33 นะครับในการยื่นทบทวนสิทธิ์ที่ผ่านมานะครับวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะครับจะเป็นการปิดทบทวนสิทธิ์นะครับวันที่ 15ขออภัยครับวันที่ 5 เมษายนนะครับจะเป็นการประกาศยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับวันที่ 12 นะครับเงินจะเริ่มโอนเข้ากลุ่มทบทวนสิทธิ์ 4,000 บาทซึ่งจะจ่ายเงินครั้งเดียว 4,000 เลยนะครับ วันที่ 31 พฤษภาก็จะเป็นวันสิ้นสุดโครงการนะครับผมสำหรับใครที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ม33เรารักกันนะครับโดยกรอกข้อมูลบัตรประชาชนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับผมแค่นี้นะครับท่านก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับก็จะเห็นม33เรารักกันท่านก็ใช้สิทธิ์วงเงินของท่านผ่านร้านค้าที่ร่วมรายการได้เลยนะครับผมนี่คือการยื่นทบทวนสิทธิ์และการประกาศผลการยื่นทบทวนสิทธิ์และรับเงินรวดเดียว 4,000 บาทนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ